ครับต่อไปเป็นคลิปการประกอบชุดความร้อนนะครับ อันนี้คือช่องที่เราจะต้องเสียบแจ็ค ชุดความร้อนเข้าไปนะครับ สายยาวตัวนี้นะครับเนี่ยครับเราสอดเข้าไปเลยครับ มันจะมีสายแพรอีกด้านหนึ่งขวางอยู่ครับเราอันนี้เราค่อยๆจัดให้หัวแจ็คออกไปก่อนได้นะครับเรา ให้มันเห็นสายแพรนะ เนี่ยครับสายแพรตัวนี้มันจะขวางอยู่นะครับก็เราค่อยๆดัน ขออนุญาต stop คลิปก่อนนะครับ อันนี้จะใส่ยากนิดนึงครับครับหลังจากสายแจ็คชุดความร้อนใส่ผ่านสายแพรไปได้นะครับ เราจะเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ชุดความร้อนก็ ใส่ตรงๆนะครับ ระวังนะครับ ระวังสายชุดความร้อนตัวนี้จะมาอยู่ บนแท่งเหล็กตรงนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้สายชุดความร้อนไม่สนิทนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ตรงๆมาได้เลยครับ ก็ค่อยๆดึงสายชุดความร้อนไปด้วย แล้วก็ ระวังมันจะอยู่บนเหล็กนะครับ มันจะมีบ่ารับนะครับของตัวแจ็คชุดความร้อน เนี่ยครับ ค่อยๆดันลงมาเลยครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะมีรูมันอยู่จากตอนที่เราถอดไว้นะครับ โอเคครับ สังเกตง่ายๆครับ บ่าที่ใส่น็อตทั้งสองตัวจะต้องเสมอกับ เหล็กทั้งสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี่ครับ จะต้องขนานกันนะครับ ด้านซ้ายและขวานะครับ จะต้องพอดีกับพื้นเหล็กครับ โอเคครับ แล้วเราก็ใส่น็อต2ตัวได้เลยครับของชุดความร้อน ครับหลังจากใส่น็อต ชุดความร้อนทั้ง2ตัวเสร็จนะครับเนี่ยครับ ตามที่นิ้ว เนี่ยครับใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบฝาด้านบนนะครับ แล้วก็ออกขอโทษครับ อันนี้แจ็คอีกตัวหนึ่งครับ ที่เราจะต้องเสียบไปเลยก็ได้ครับ เสียบก่อนหรือหลังก็ได้นะครับ แล้วก็การใส่ฝาด้านบนนะครับ อันนี้คือสปริงของเขาตัวอย่างนะครับ เผื่อมันหลุดแล้วก็ จะมีช่องใส่อยู่นะครับ แล้วก็ล็อกแค่นี้ครับ ขั้นตอนการใส่ฝาด้านบนนะครับ ใส่ด้านขวาก่อนนะครับ ซึ่งจะมีขาสีขาว ขาสีขาวนี้นะครับ เพื่อให้ตรงกับร่องของเขา นี่ครับ มันอาจจะหลุดหน่อยนะครับสายสีขาวนี่อาจจะใส่ยากนิดนึง ก็ใช้มือประคองกันหน่อยครับ โอเคครับด้านขวาได้ ด้านซ้าย ลงเรียบร้อยครับนี่ครับ ตามสปริงนะครับ โอเคครับ ครับการใส่ขาล็อกชุดความร้อนนะครับ เราก็ เนี่ยครับวางไว้ได้เลยนะครับ วางให้ตรงล็อกของเขา แล้วก็สองข้างครับ แล้วก็เปิดฝาครับ เพื่อให้เขาล็อกอัตโนมัติเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็ต่อไปก็เป็นการใส่ฝาล็อกนะครับ ถ่ายดิ ครับต่อไปก็เป็นการประกอบนะครับ นี่เราก็วางลงไปเลยครับ เนี่ยครับแล้วก็ขันน็อตทั้งซ้ายและขวานะครับ ครับหลังจากใส่น็อต2ตัวเสร็จนะครับโครงเครื่องก็จะ มีการเหนี่ยวยึดไว้นะครับแล้วก็ใส่ด้านหลังครับ ที่2ตัวที่เราถอดด้านตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านซ้ายครับลงไปก็ ครับสังเกตดูดีๆจะมีรูน็อต2ตัวก็มันก็จะตรงนะครับ โอเค ครับฝั่งซ้ายมือหันหน้าเข้าเครื่องหันหน้าเข้าหลังเครื่องนะครับมันจะมีรูพร้อมกับสายแพรนะครับก็พยายามให้มันตรงกันนะครับแล้วก็ ประกอบน็อตได้เลยครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ครับหลังจากประกอบน็อต2ตัวเสร็จนะครับก็เหลือแจ็คชุบความร้อนครับ แจ็คชุบความร้อนก็ เสียบได้เลยครับแล้วก็เก็บ อันนี้เราก็ทำการเปลือยเทสชุบความร้อนได้เลยครับเสร็จการถอดและประกอบชุบความร้อนนะครับขอบคุณครับ